แอปแล้ว
ยังไง ไม่ ได้ไม่เป็น
ไม่ได้ไม่ได้ ผีกุมารทองทีเด็ดเลย
มีกุมารทอง
ใช่ ต้องทำเสียงกุมารทองด้วยถึงจะน่ารักน่ารักดู
ล่อแล่ล่อแล่ ล่อแล่ล่อ ล่อแล่ล่อแล่ อย่างนี้เหรอ
ทำได้
<laughs> กุมารทอง ทำเลยนะทำให้เหมือนเลย
ทำอย่างเงี้ยเสียงกุมารทองด้วย
ล่อแล่ล่อแล่
จะ
ล่อแล่ล่อแล่ นึกว่าน่ารักเลยไงคะโถยผีไม่งาม ไม่เห็นกลัวเลย
ไม่กลัวเลยอะไรอย่างนี้ เราเปลี่ยนเป็นคำพูดบ้างเปลี่ยนเป็นคำพูดใช่
คำพูด ทำไมต้องใช้คำพูด
เราต้องทำให้เขาหลอน
หลอนเลย
หลอก หลอกด้วยคำพูด อะไรคอยพูดตามมัน สุริฉันจา
สุริยันจ้า
มาทองไม่มาแล้ว
อ่ะไม่เอาแล้วเหรอ
กลับไปหาคุณแผนแล้ว
โอ้ ต้องบอกเฮ้ย สุริฉัน จ้า
โอ้ หมาเสียง
สงสัยหมาเสียงด้วย
หมาเสียงแห้งก็แล้ว สงสัยจะกระดกเสือที่เบ็ดตัวไปเยอะ องค์นรสิงห์ ตายไปแล้ว
องค์นรสิงห์ ตายไปแล้ว
วิญญาณยังไม่ไปผุด ไปเกิด
วิญญาณ ยังไม่ไปเกิดไปผุด
ไม่ผุดและดีแล้ว
ทำไมวะ
เขาจะได้ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร
เฮ้ย ถูกหรือเปล่า
ไปผุดไปเกิด
วิญญาณยังไม่ไปผุดไปเกิด
วิญญาณของนรสิงห์
วิญญาณของ นรสิงห์
หากุมารไปเก็บดีแล้ว ยังวนเวียนอยู่แถวแถว เล้าหมู
เฮ้ย หมูมาเกี่ยวอะไรกับผี
จะพรุ่งนี้จะเชื่อได้แล้วเป็นห่วงหมูเดี๋ยวหมูไม่ได้ราคา
อ๋อเป็นผียังห่วงหมูอีก
เดี๋ยวหมูไม่กินลำ
สุริชัย นรสิงห์ตายไปแล้ว